ซิตี้นางฟ้าแต่งหล่อเหมือนเทวดา ต้องมาหาไอ้เสมไปเดี๋ยวพาดูนะ New City ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ของหายากเด้นะของหายากนะบ่องอื่นก็พอหาได้อยู่มีหลายแต่บ่องไอ้เสมนี่มันหายาก
อ่า หาบ่ได้เลย
หาบ่ได้หายากแล้วโดนซื้อให้เขา
ครับ
เพราะอย่างถามดิ
พ่อหยังครับไอ้
ไอ้เสมหารถสวยรถซิตี้นางฟ้าแล้วแต่งหล่อเหมือนเทวดาด้วย
อืม โอ
มันก็เลยจะหายากกว่าเต็นท์อื่นเขา <laughs> บูลลี่อีกแล้วไอ้เสม
้ อ๋อ เจ้านี่มันบุหรี่เก่งอีหลีว่ายเออ
จะบอกว่าตัวเองซื้อรถสวยมาขาย เออก็แค่นั้นไม่ต้องไปบูลลี่เยอะ
เออ เออ
ไม่อะไร
ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ข้ามแสนนะ
เก้าหมื่น
เออ ตามมึงส่องที่เก้าหมื่นเกียร์ออโต้นะ เอางวดหกพันพอเดี๋ยวแถมมอเตอร์ไซค์ให้ด้วย
โอ้ สุดยอด
มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงเอาไปหนึ่งคัน เออ เอาไป ผ่อนหกพันนะ เอาไปทั้งที อิ่มทั้งครอบครัวคันนี้
ทำไมพี่
มีหูฉลามให้ด้วย
โอ้โห พี่หมดมุกจะเล่นแล้วเหรอ
อ้าว ป้ายผี ป้ายทะเบียนไม่มีอีก
อ่า ป้ายไปไหนพี่
อ่ะ
ป้ายไปไหน
ป้ายอยู่ขนส่ง
อ๋อ
นะ เดี๋ยวเอามาให้
นี่มันตัวท็อปเลยเหรอพี่
อ่าเอสตัวจอยแอนดรอยด้วยนะ เฮ้ย ตัวท็อปเลยล็อกความเร็วเจ็ด speed ด้วยเห็นไหมนะตัวพวงมาลัยตัวเนี้ยอ่า
โอ้โห อ่า เพเดชิป
เอ่อ paddle shift
อ่า
นะเป็น New City หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะโฉมนี้เขาเรียกว่ามันจะมีสุดสุดอยู่ที่ปี สิบเก้า
ครับ
ระหว่างเครื่องปี สิบเก้า สิบเก้า ก็จะโฉม หนึ่งจุดศูนย์ ก็มี
จ้ะ
สิบเก้า โฉมนี้ก็จะมี
อืม
เขาเรียกว่าโฉมนี้จะเป็นโฉมสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ
ไม่ใช่โฉมเกาหลีใช่ไหมพี่
โบแมนโสมเกาหลีตาโกจับโบแมนโสมอาหารบำรุงอาหารเสริมอะไรทั้งสิ้น <laughs> นะโอเคบ่
โอเคครับ
มีแต่โฉมหน้าไอเสียมหล่อๆแล้วก็มีความจริงใจให้ลูกค้าเท่านี้แหละ
สมรอ โอ้โห
มีอยู่โฉมเดียว โอเคไหม
โคตรจริงใจอะครับ
<laughs> เครื่องพันห้าร่องแก้มเดิม สวยงาม เครื่องนิ่ม แอร์เย็น เพลงเพราะเบาะนิ่ม เอาไปผ่อนเดือนละ หกพัน ตลอดสัญญา แถมมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงหนึ่งคัน สุดไม่สุด
สุดจัด
ไอเสมรถซิ่งจัดให้นะส่งฟรีทั่วไทยนะอ้าวพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว